สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับ รวมถึงพวกฟรีแลนซ์ต่างๆนะครับ พี่ๆน้องๆที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับ ปัจจุบันนี้เราต้องมีสวัสดิการส่วนตัวโดยไม่พึ่งรัฐบาล ไม่พึ่งประกัน 30 บาทรักษาทุกโรค และไม่พึ่งประกันสังคมอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญมากที่จะปกป้องการทำงานและร่างกายของเรา ซึ่งเป็นเครื่องผลิตเงินนะครับ คือการที่เราจะมีความคุ้มครองเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลเหมาจ่ายไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาท เพราะถ้าเกิดต่ำกว่านี้จะมีความเสี่ยงมากนะครับ บูมเนี่ยพยายามผลักดันแล้วก็แนะนำข้อมูลดีๆให้กับลูกค้ารวมถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านเลยที่มีความสนใจในเรื่องของการปกป้องสุขภาพนะครับ อยากให้เราทุกคนเนี่ยได้สนใจข้อนี้ เพราะว่าเวลาที่เราจะทำประกันเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพมาเกี่ยวข้องน้ำหนักส่วนสูงด้วย วันนี้เรามีเงินอย่างเดียวทำประกันไม่ได้นะครับจำเป็นจะต้องมีสุขภาพที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นทุกๆคนควรจะมีการวางแผนให้เรามีวงเงินค่ารักษาเหมาจ่ายไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาท โดยเฉพาะในพื้นที่ภูเก็ตพังงากระบี่รวมถึงภาคใต้ทั้งหมดเนี่ยในอนาคตนะครับจะมีโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มาตั้งขยายศูนย์ให้บริการอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีวงเงินค่ารักษาที่ต่ำกว่านี้เราจะมีโอกาสมีส่วนต่างได้ เพราะฉะนั้นอนาคตบูมอยากให้ทุกคนนั้นได้คิดวางแผนแล้วก็เตรียมค่าใช้จ่ายไว้